สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ วันนี้ มีพวกพวกกันนะครับ ทีมงานซอย ในบ้านนะครับ เขาอยากกินปลาซิวนะครับอยากกินปลาเล็กปลาซิวเขาบอกเอ้ย ไปหาดักให้หน่อยสิเราก็บอกได้ได้ได้เดี๋ยวดักให้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาที่ดักมานี่นะครับสี่อันนะครับเหยื่อก็เหยื่อตกปลาที่เหลือๆนะครับ ก็วิธีการดักก็เอาในคลิปนะครับอีกในคลิปหนึ่งนะครับที่ว่าเอาหินใส่นะครับ แล้วก็ใส่ไปเหยื่อนะครับ แล้วก็ หย่อนลงไปดูนะครับ ตามคลองลำห้วยธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดักเนี่ยครับช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆนะครับ แล้วก็จะยามสักเที่ยวหนึ่ง นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าแล้วเข้ามาดูอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ก็เป็นการหากินหากินหาอยู่ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวค่อยดูครับวันนี้จะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยโหเสีย เสียฟอร์ม เสียงกบด้วยเสียงกบด้วย <laughs> ยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหน่อย ช่วงนี้ วิวไม่ค่อยดีเลย <laughs> คลิปไม่ค่อยดีครับ คลิปก็ต้องก้องแก้งนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดัก ปลาซิวกันครับ วันนี้ ต้องโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อยถ้าไม่ได้เสียฟอร์มแย่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดักกันครับ <laughs> นี่นะครับ ใส่เหยื่อแล้วก็โยนลงไปโยนลงไปเนี่ยครับ ง่ายๆสบายๆ สไตล์ลุงโจ๊ก ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาหานอนซะก่อนสักงีบนะครับ นอนแล้วก็เปิดฟังเพลง บลูทูธนะครับลำโพงบลูทูธ อยู่ริมคลองฟังเพลงมันเพลินไปโอ้โหชีวิตนี่แบบ มีความสุขที่สุดแล้วนะครับ ลมเย็นๆในโชยโอ้โห <laughs> ชีวิตไม่ต้องง่ายนะครับอย่าให้มันยุ่งยากนะครับ ชีวิตต้องง่ายถ้ามันยากคือมันผิดนะครับแสดงว่ากำลังหลงทางอยู่ โอเคครับนอนสักงีบก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเราไป ยามมันครับว่า วันนี้สิหมานบ่นอ หลับฝันดีครับ เดี๋ยวตื่นมาเจอกัน <laughs> ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เย็นนี้จะได้กับข้าวนะครับ ได้ปลาไปฝาก คนที่อยู่ในซอยที่บ้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาอยากกินปลาเล็กนะครับปลาซิวหมก เราเลยมามาหาให้เขานะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามมาดูนะครับว่า เขาจะได้กินปลาหรือเปล่าไปเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ <laughs> จะหมันบ่เนาะ <laughs> ครับ ไปเดี๋ยวดูกัน อึบอึบอึบ อึบบัวบัวบัวอุ้ย ว้าที่ทู โอ้หมันครับไหมไหมไหมหมันอู โอ้ เออ อ๋อทีเดียวครับอันเดียวนี่ เรียบร้อยเลยครับ นี่ ได้กับข้าวเลยครับนี่โอ้ เอาละครับไม่แห้วครับ ไปโม้ได้แล้วไปโม้ได้แล้ว <laughs> นี่นะครับ ปลารวมของเราวันนี้ นี่โอ้โห สดๆนะครับ โดดด้งโดดด้งเลย หมกก็ได้นะครับ ต้ม คั่วทอด ก้อยได้เลยทำกินครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้ได้ปลา เอาไปฝาก เขาแล้วนะครับหมานอยู่หมานอยู่ เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บขึ้นมาหมดแล้วก็ผลประกอบการก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ นี่ครับ <laughs> เอาน้ำใส่หน่อยครับมันจะได้สดๆหน่อยก็ไม่แห้วนะครับก็ได้พอได้ไปฝากเขานะครับ ก็ไม่เสียฟอร์มไม่เสียฟอร์ม <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดช่องลุงติดตามช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับกดกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้กิ้งๆหน่อย <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ สายปลาเล็กสายปลาเล็ก <laughs>